ค่ะ สวัสดีค่ะ สื่อมวลชนที่รักทุกท่าน วันนี้นะคะ ทางสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพร่วมกับทางอบจ จังหวัดนนทบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานในวันนี้ค่ะ เป็นวันสำคัญของโลกนะคะ ซึ่งเป็นวันสันติภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพได้จัดกิจกรรมมายาวนานต่อเนื่องมากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญค่ะที่ทางอบจนนทบุรีให้การสนับสนุน อย่างงดงามและสง่างามในเวทีโลกค่ะ ที่จะผลักดันเยาวชนของเราให้มีบทบาทสำคัญด้านสันติภาพไปสู่สากล วันนี้นะคะมีเยาวชนมากกว่า สี่พัน คน นักเรียนในเครือข่ายสังกัดจังหวัดนนทบุรีมากกว่า สามสิบสี่ โรงเรียน และยังมีนักเรียนโรงเรียนนอกสังกัด นอกพื้นที่มากกว่า สิบ โรงเรียน เครือข่ายพันธมิตร กลุ่มผู้รักษาสันติภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ และกลุ่มนานาชาติที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้ โครงการนี้จัดขึ้นโดยสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ ร่วมกับอบจจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี รวมถึง Royal Society Saint George จากประเทศอังกฤษ World Book of Record London ประเทศอังกฤษ สมาคมสหประชาชาติโคเชล่าแวลลีย์มลรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และ ยู เอ็น จี จี ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี Global Group รวมถึง ที พี เอ็น Global ของคุณปุ้ย ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องกลุ่มนางงาม และก็สันติภาพ ที่จะมาผลักดันทำให้เวทีนี้เป็นเวทีที่น่าติดตามและสนใจ เพราะเป็นการรวมตัวของบุคคลที่รักสันติภาพมารวมตัวกันในที่นี้ค่ะ วันนี้ฝากให้ติดตามนะคะ เยาวชนของจังหวัดนนท์ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ เพราะว่าเยาวชนจังหวัดนนท์และนักเรียนในสังกัดทั้งหมด ซึ่งทางโรงเรียนให้ความพร้อมและให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะ ที่พร้อมจะผลักดันเยาวชนของท่านไปสู่เวทีโลก วันนี้นะคะ เยาวชนของเราจะได้แสดงศักยภาพศักยภาพอย่างเต็มที่ และขอให้สื่อมวลชนทุกท่านช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะ ว่าวันนี้ สิ่งที่จะได้จากการ ประชุมนะคะ งานสุดยอดประชุมวันสันติภาพโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วผลักดันในเรื่องของ Hard Power นะคะ Soft Power ให้กลายเป็น Smart Power ให้เท่าทันกับยุคใหม่นะคะ ยุคที่เยาวชนเป็นผู้มีส่วนเปลี่ยนแปลงโลกในทิศทางที่ เปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของตัวเอง วันนี้เราจะมากำหนดทิศทางร่วมกัน ให้สันติภาพเกิดความมั่นคงและเข้มแข็ง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างมีศักยภาพ โดยเชื่อมแพลตฟอร์มของสหประชาชาติ เป็นแพลตฟอร์มเพื่อการพัฒนาเป้าหมายที่ยั่งยืน ให้เข้าถึงเยาวชนเราและเติบโตอย่างมีธรรมาภิบาลในสังคม ขอบคุณมากค่ะ
แพลตฟอร์มเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเรื่องดาวน์โหลดหรือว่าไป ต่อ
อะไรนะคะ
ถ้าใครอยากจะ ย้อนหลัง ว่าดูข่าวเพิ่มเติมค่ะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
วันนี้ทางอบจนะคะได้มีการไลฟ์สดด้วยนะคะ ผ่านอบจด้วยนะคะ สามารถติดตามได้และยังติดตามในส่วนของทางช่องเพจช่องทางต่างๆ ของทางจังหวัดนนทบุรีเกือบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดนนทบุรีเรามั่นใจว่าเวทีนี้จะเป็นเวทีแห่งประวัติศาสตร์ และปักหมุดทำให้เยาวชนเราเติบโตอย่างมีคุณภาพในเชิงสร้างสรรค์ และเป็นผู้นำที่มีคุณภาพในอนาคตที่จะขับเคลื่อนโลกของเราไปสู่อนาคตที่สดใสและดีขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ